ในโรงเรียนมัธยมจัวจัว ลี่จือผิงถิง ผิงถิงลดน้ำหนักมาไม่น้อยเลยสินะฉันเกือบที่จะจะไม่ได้นะ อืมใช่แล้วล่ะเปลี่ยนไปอย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่าเปลี่ยนไปสิตอนนี้หน้าเปลี่ยนไปเป็นสาวสวยแล้วนะ ขอบคุณนะจัวจัว ที่ให้ยาฉันมานะ อย่างไรก็ตามอันดับการสอบกลางภาคของโรงเรียนนะน่าจะติดป้ายประกาศแล้วนะพวกเราไปดูกันเถอะอืมไปกันเถอะ ว่าแต่ว่าที่หนึ่งคราวนี้จะเป็นใครกันนะ จะเป็นหายเลยหรือเปล่านะ เอ๋ ที่หนึ่งก็คือเย่จั่วของพวกเรานี่เอง เย่จั่วของเรานี่โหดมากเกินไปแล้วนะได้คะแนนตั้งเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าคะแนนนะ ทั้งที่เมื่อก่อนเธอมีผลการเรียนที่แย่มากขนาดนั้นทำไมตอนนี้ถึงได้กลายเป็นเก่งขนาดนี้เหรอเนี่ย ว้าวเย่จั่วนี่สวยขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย จั่วจั่วในเมื่อวันนี้เธอได้ที่หนึ่งถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไปฉลองกันดีกว่านะ อืมได้สิ ว้าวจั่วจั่วเธอนี่เก่งมากจริงๆเลยนะ ก่อนหน้านี้ที่พนันกับคุณนะ คุณบอกว่าถ้าหากว่าเย่จั่วได้ที่หนึ่งคุณจะกินอะไรนะครับ ฮึ ฮ่าว่าแล้วไงล่ะ ร้านอาหารเย็นส่วนตัวของเย่จั่ว ช่วงนี้ร้านอาหารส่วนตัวของเย่นี่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะ ร้านอาหารนี่เนอะเป็นร้านของบ้านจั่วๆสินะ ฉันขอถ่ายรูปให้พ่อกับแม่ดูหน่อยก็แล้วกันนะ นั่นมันพ่ออย่างนั้นเหรอ แล้วผู้หญิงอีกคนนึงก็คือ นี่จือเธอเป็นอะไรไปอย่างนั้นเหรอ เปล่าหรอกไม่มีอะไร เออจั๋วจั๋วผิงถิงพอดีว่าวันนี้ฉันนึกขึ้นมาได้ว่ามีเรื่องที่จะต้องทำนะ ยังไงฉันขอตัวก่อนนะพวกเธอกินกันไปเถอะ แม่คะ เซี่ยเสี่ยวม่าน แม่ของลี่จือ อ้าวลูกไม่ได้บอกว่าวันนี้จะไปกินข้าวเย็นกับเพื่อนร่วมชั้นอย่างนั้นเหรอ ทำไมถึงได้กลับมาเร็วขนาดนี้ล่ะ แม่แล้วพ่อเหรอคะ อ๋อพ่อเนอะไปเก็บของในสต็อกยังไม่กลับมาเลยนะ แม่คะทำไมถึงไม่โทรหาพ่อล่ะ จะมีอะไรให้กระตุ้นลูกอีกเหรอพ่อของลูกไม่ใช่เด็กแล้วนะหลังจากที่เขาทำธุระเสร็จเขาก็จะกลับมาเองละ แม่งั้นหนูขึ้นไปทำการบ้านก่อนนะ พ่อฉันกำลังนอกใจแม่อยู่จะทำยังไงดีกันเหรอเนี่ย ใครสามารถช่วยฉันทางออนไลน์ได้บ้าง ตั้งกระทู้สวัสดีผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายฉันพบว่าพ่อของฉันนอกใจแม่แต่แม่ยังไม่รู้อะไรเลยฉันควรทำยังไงดีล่ะ คำตอบคำแนะนำก็คือแกล้งทำเป็นไม่เห็นอะไร ไม่ต้องพูดว่าพ่อของเธอไปนอกใจใครมาเพราะไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้ครอบครัวแตกแยกได้ จริงอย่างนั้นเหรอถ้าหากว่าไม่พูดอะไรแม่ก็จะไม่รู้อย่างนั้นเหรอ วันต่อมาณโรงอาหารของโรงเรียน ลี่จือ จัวจัว เธอเป็นอะไรไปหรือเปล่านะดูแปลกๆนะ จัวจัว ฉันยกตัวอย่างนะถ้าหากว่า พ่อของน้องสาวกำลังนอกใจอยู่ เธอจะทำยังไงดีล่ะ แล้วน้องสาวของเธอรู้เรื่องนี้หรือเปล่าล่ะ รู้ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรีบไปบอกแม่นะ คนที่นอกใจแบบนี้เป็นคนที่น่าขยะแขยงมากๆเลยล่ะ ไม่ถ้าหากว่า แม่ของเธอรู้เรื่องนี้แล้วก็อาจจะทำให้บ้านแตกก็ได้นะ ถ้าอย่างนั้นน้องสาวของเธอก็ควรที่จะไปจัดการกับ กระดาษที่ติดอยู่กับพ่อของเธอซะนะ อ่ะแบบนี้ฉันเข้าใจแล้วเขารักฉันมากขนาดนี้เขาจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอยังไงก็รีบบอกมาเถอะ พ่อคะหนูมีเรื่องจะคุยกับพ่อนะพวกเราออกมาคุยกันหน่อยนะ พ่อคะหนูรู้แล้วไม่ต้องแก้ตัวอะไรทั้งนั้น หนูเห็นผ่านรูปถ่ายหมดแล้ว เรื่องที่ลี่จือบอกกับฉันฉันรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลย หรือว่าจะ ช่วยด้วยมีโจรผู้ชายคนนั้นขโมยกระเป๋าของฉัน มันยากมากเลยนะที่ฉันจะเข้ามาในเมืองเพื่อสังสรรค์กับเพื่อนๆแต่กลับพบกับหัวขโมยนะผู้หญิงคนนี้แต่งตัวสวยมากเธอคงจะรวย สิ่งที่อยู่ในกระเป๋านี้คงจะมีค่าไม่น้อย หลังจากที่ฉันเดินเข้าซอยไปแล้วก็จะไม่มีใครจับได้ เออเฮ้ นั่นมันอะไรวะเนี่ย